สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมนะคะ โดยใช้คำสั่งภาษา C ค่ะ ซึ่งโดยกำหนดนะคะว่าต้องใช้เนี่ยค่ะ เครื่องมือดังต่อไปนี้นะคะ จะมี Link Label List Box List View Mark Text Box แล้วก็ Timer นะคะ อันนี้คือหน้าตาโปรแกรมนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ 3 อันนี้นะคะ ใช้ Link Label นะคะ ในการเชื่อมไปอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ โดยเราจะใช้เนี่ยค่ะ เมื่อกดอันนี้นะคะ มันจะเชื่อมไปที่หน้าต่างที่ 2 นะคะ คือฟอร์ม 2 อันนี้ก็ฟอร์ม 3 นี้ฟอร์ม 4 นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ใช้ label อันนี้ใช้ mark text box นะคะ ส่วนอันนี้ใช้เป็น text list box นะคะ อันนี้ก็เป็น list box ส่วนนี้เป็น numeric up down อันนี้เป็น radio button ส่วนอันนี้เป็น button นะคะ ซึ่งคำสั่งข้อมูลในหน้านี้เราจะทำให้มันโชว์ค่ะ เหมือนเป็นการบันทึกว่า ข้อมูลดังต่อไปนี้มันขึ้นอยู่ในระบบแล้ว เราจะต้องใส่ค่าไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่โค้ดไปประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยเราต้องกำหนดชื่อนะคะ กับเครื่องมือของเราให้ตรงกันนะคะ ไม่งั้นมันจะ error ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ นี่คือหน้าตาของหน้าต่างลงนามถวายความอาลัยนะคะ ซึ่งจะมีโค้ดเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งก็กำหนดเหมือนเดิมค่ะ กำหนดชื่อแล้วก็เครื่องมือของเรานะคะ ให้ตรงกัน เพราะไม่งั้นมันก็จะ error แล้วเราก็จะรันไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นหน้าต่างสุดท้ายนะคะ ก็คือฟอร์ม 4 เราจะใช้อันนี้จะเป็น list view นะคะ list view โดย list view ของเราอ่ะ เราจะให้มันมีเป็น 2 คอลัมน์ค่ะ ก็คือ ตำแหน่งว่างกับจำนวนนะคะจำนวนที่ตำแหน่งนั้นนี้ว่างนะคะ โดยคำสั่ง โดยในการเขียนโค้ดเราจะไม่กดตรงนี้นะคะ เราจะไปกดตรงนี้ค่ะ คือในกรอบใหญ่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะคือหน้าตาของโค้ดนะคะ แล้วโค้ดนี้ ในคำสั่งนี้นะคะ จะมี array นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัวเลขด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ ตัวเลขของจำนวนในการใส่ ตัวอักษรนะคะ แต่เป็น ตัวเลขของ ความกว้างของตารางนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น ตำแหน่งนะคะที่ว่าง ส่วนนี้ก็เป็นจำนวนนะคะ เราก็กำหนดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปจะมาเป็นที่คำสั่งสุดท้ายนะคะคำสั่งสุดท้าย คำสั่งสุดท้ายของเราคือ timer นะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ timer นะคะ โดย คือมันจะลากมาใส่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ พอเพื่อนๆลากออกมาค่ะ มันจะเด้งให้มาอยู่ตรงนี้เลย เราก็กดเข้าไปในนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คือใน timer ของเรานะคะ เราจะกำหนดให้ สีของ หน้าต่างของเราค่ะ หน้าเว็บของเราเนี่ย มันเปลี่ยนสีได้ อันนี้กำหนดไว้แค่2สีนะคะ คือถ้า อย่างตอนแรกใช่ไหมคะ มันเป็นสีนี้ และถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นสีนี้เนี่ย มันจะกลับมาเป็นสีนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองรันโปรแกรมดูอีกทีนะคะ ว่า มันใช้งานยังไง เนี่ยค่ะ อันดับแรกก็ลงนามถวายความอาลัยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู นี่ค่ะ ชื่อสกุลนี้นะคะ ข้อความถวายความอาลัย ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตำแหน่งว่างนะคะ นี่นะคะ ตำแหน่งเป็นชื่อตำแหน่งว่าง แล้วก็จำนวนที่ว่างนะคะ นี่ตามนี้ จากนั้นก็มาดูข้อมูลการสมัครงานค่ะ เราก็ใส่ชื่อไปเลย นิดา พาดี วุฒิปตรีนะคะ แล้วก็ติ๊กไปเลยค่ะ มันจะมีม3ม6 ปวช ปวส ปตรี ปโทนะคะ แล้วก็สมัครตำแหน่งเลขาแล้วกันนะ เงินเดือนนี่ค่ะ ค่ะเงินเดือนเราก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราอยากได้เท่าไหร่ 20,000แล้วกัน ประสบการณ์มีนะคะ ทำไมถึงอยากร่วมงานกับเรา ก็ถ้าเกิดมีก็พิมพ์ไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่นี้ไปเลย นี่ค่ะ มันจะขึ้นเป็นเหมือนแบบว่าแบบฟอร์มบันทึกนะคะ ว่าข้อมูลคนนี้นะคะ มาสมัครอะไรนะคะ อย่างนี้ โอเค นี่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่า ตรงไอเนี้ยค่ะ มันตรงเงินเดือนเนี่ย มันกำหนดยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะเนี่ยค่ะ numeric up down เนี่ยนะคะ โดยที่เราจะกำหนดตรงนี้นะคะ maximum กับ maximum นะคะ อย่าง maximum เนี่ยนะคะ มันคือค่าต่ำสุดค่ะ อย่างบริษัทนี้นะคะกำหนดเงินเดือนต่ำสุดของพนักงานคือ 9,000 นะคะ แล้วก็เงินเดือนสูงสุดคือ 200,000 โดยเงินเดือนสูงสุดเนี่ย ค่าสูงสุดเราเป็น maximum ส่วนที่มันเมื่อกี้จะเห็นใช่ไหมคะว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 500 เมื่อกดขึ้นไปนะคะ ก็คือมันคือค่า increment ค่ะ ที่เรากำหนดให้มันสามารถกดขึ้นลงได้เป็น 2 เอ้ย เป็น 500 นะคะ เป็น 500 ต่อครั้ง แล้วก็ตรง radio button นะคะ radio button เนี่ยเราจะไม่ได้กดตรงนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นตรงบันทึกเช่นเดียวกันกับพวกข้อมูลพวกนี้นะคะ โดยเราจะใส่ if else เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรทัดของ radio button นะคะ ที่มีประสบการณ์หรือไม่เนี่ยนะคะค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ